ครับกราบสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะพามาดู Benelli TNT 300 นะครับ มาฟังเสียงท่อของ สลิปออน คอวนปลายทรงอาคานะครับ นี่ อันนี้ ป้ายเพจมันลอกแล้ว เดี๋ยวค่อยหามาติดใหม่ <laughs> ทรงท่อก็ประมาณนี้นะครับ เป็นปากคาร์บอน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเลย นี่เปิดเครื่อง เสียงท่อก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือรอบเดินเบานะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเบิ้ลกัน สักกี่รอบ สัก 4,000 5,000 รอบก่อนแล้วกันนะครับ ลองรอบสูงๆดู ประมาณนี้นะครับ